รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับในช่วงที่รอในส่วนของการที่จะออนไลน์นะครับ พูดคุยกับตัวความนะในเรื่องคดีนะครับ เช้านี้นะทนายโอก็มีโอกาสที่ได้ออกมาพบตัวความนะฮะแถวๆหลักสี่นะครับ เพื่อที่จะมาเป็นสักขีพยานนะในการลงบันทึกข้อตกลงนะว่าระหว่างสามีภรรยาท่านหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะมีการลงบันทึกข้อตกลงตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็เป็นการตกลงกันนะในระหว่างของคู่สามีภรรยาที่มีการหย่าร้างกันแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน คือในบางครั้งการตกลงใน ก่อนที่จะไปขึ้นศาลนี่ก็จะเป็นหลักฐานนะครับ ว่าโอเคใครจะแบ่งอะไรอย่างไรกันนะครับ ก็จบโดยที่ไม่ต้องไปฟ้องศาลนะเพื่อความมั่นใจนะของตัวความนะก็ อยากให้มีทนายนะมาทำ เรื่องเอกสารให้นะครับ แล้วก็ออกมา ออกมานอกสถานที่นะมาเป็นพยานนะเป็นสักขีพยานให้นะเพื่อความอุ่นใจของทั้งสองฝ่ายนะทนายโอม วันนี้มีโอกาสนะเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ ก็โอเคมาด้วยตนเองนะมาด้วยตนเอง ก็เสร็จไปสมบูรณ์ไปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สิ่งที่อยากตอบคำถามก็คือนะในระหว่างที่ขับรถกลับมาเนี่ยนะก็มีเพื่อนๆนะท่านผู้มีเกียรติมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของการโอนทรัพย์สินนะโอนย้ายทรัพย์สินนะโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราโอนทรัพย์สินของเราไปนี่จะมี ปัญหากับเจ้าหนี้ไหมจะผิดกฎหมายตามกฎหมายอาญานะฮะประมวลกฎหมายอาญาสามห้าศูนย์ไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของการโกงเจ้าหนี้นะท่านบอกว่าได้ฟังคลิปความรู้ทางกฎหมายของทนายโอ แล้วก็ก็เลยโทรมาถามนะทนายก็อ่ะโอเค ณเวลานี้ว่างพอดีนะฮะก็ได้รับโทรศัพท์นะจอดรถข้างทางว่ารับโทรศัพท์ทีนี้ก็เห็นว่ามีหลายท่านที่ถามเข้ามาในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปว่าเอามาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ เป็น case study เป็นตัวอย่างนะครับอ่าก็ยกเป็นตัวอย่างนะครับก็ขออนุญาตนะท่านที่ได้สอบถามเข้ามาเอาเป็นว่าเราไม่พูดว่าเป็นใครแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นหนี้นะ หน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งนะเป็นหนี้ธนาคารอ่าธนาคารอยู่ธนาคารหนึ่งแต่ในขณะนี้ยังใช้หนี้เขาอยู่ปกตินะยังใช้หนี้ปกติ แต่คาดการณ์ว่าในอีกไม่นานนะไม่ช้าไม่เร็วนี้นะครับ หนี้นั้นอาจจะใช้ไม่ได้ตามปกติก็คือคำนวณตัวเองแล้วนะฮะอาจจะมีปัญหาได้ว่า อีกไม่กี่เดือนนี้นะครับจะต้องสะดุดแน่ๆอย่างเงี้ยไม่สามารถใช้หนี้เจ้าหนี้ได้ซึ่งอาจจะต้องเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นทีนี้บังเอิญว่านะครับมีทรัพย์สินบางชิ้นที่ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ได้โอนทางทะเบียนมาให้เราอ่ะอย่างเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรต่างๆเป็นที่ทางอะไรอย่างงี้นะฮะโอนมาให้เรา เราจะแล้วแล้วอีกอีกข้างหน้าเนี่ยที่คำนวณว่าอีกสองสามเดือนเนี่ยจะโดนฟ้องอย่างนี้นะเอ่อก็เลยมีข้อสงสัยว่าแล้วทรัพย์สินที่ถูกโอนมานี้นะครับเขาจะมายึดมาเอาไปขายทอดตลาดยึดทรัพย์อะไรอย่างนี้นะตามคำพิพากษาได้หรือไม่นะครับก็อ่ะมามาดูกันนะครับว่าได้ไม่ได้มาดูข้อกฎหมายกันก่อนครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าศูนย์ ผู้ใดเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนหรือของผู้อื่นได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งได้ใช้หรือจะใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์สินใดก็ดีแก้ให้ตนเป็นหนี้จำนวนใดไม่เป็นความจริงก็ดีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โอเคครับจากข้อกฎหมายที่เราได้ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าศูนย์นะครับ สรุปสาระสำคัญนะที่กฎหมายวางหลักไว้นะครับก็คือใครที่เป็นหนี้ใครที่เป็นลูกหนี้เขาไว้นะฮะแล้วเราต้องการที่จะโอนแยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยนะครับในขณะที่เจ้าหนี้นะต้องดูนะในขณะจะใช้สิทธิ์ทางศาลคำว่าจะใช้สิทธิ์ทางศาลแปลว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ยังไม่ได้ฟ้องนะครับแต่คำว่าจะเนี่ยตรงไหนฮะคือคือเส้นเขตแดนของมันนะครับเราก็บอกว่าโอเคในมุมนี้นะครับทางกฎหมายก็มีการวางหลักเบื้องต้นไว้กว้างๆหน่อยนะฮะก็คืออ้าวโอเคสมมติว่าเขามีการทวงแล้ว ทวงขนาดไหนนะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสืออาจจะหนังสือจากทนายความจากทางบริษัทเนี่ยนะครับว่าขอยกเลิกสัญญานะคุณผิดนะชำระหนี้กับเรานะคุณจะต้องชำระหนี้ภายในวันนี้เนี่ยกี่ถ้าไม่งั้นจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างนี้คือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโนติสนั่นแหละครับถ้ามีโนติสมาถ้ามีหนังสือทวงถามมาแล้วนะครับแล้วเรา หลังจากนั้นแล้วเราไปโอนย้ายทรัพย์สินเนี่ยนะมีความสุ่มเสี่ยงมากๆเนี่ยนี่หลายท่านถามทนายโอมาบ่อยมากเลยว่าเออไปโอนได้ไหมมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยนะจะโอนให้คนอื่นได้ไหมทนายบอกว่าสุ่มเสี่ยงนะครับแต่แต่จริงๆโดยหลักของทนายนะทนายก็ไม่มีหน้าที่จะต้องเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับท่านเป็นหนี้ท่านก็ต้องใช้หนี้เนาะแต่เมื่อถามตามกฎหมายทนายก็ต้องให้คำตอบตามกฎหมายนะครับตามหลักตามกฎหมายเพื่อให้ความรู้เนาะนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์นะก็คือยังไม่ฟ้องแต่มีหนังสือทวงถามโอนหลังจากนี้มีความผิดแน่ๆนะครับอาจจะโดนเจ้าหนี้ฟ้องนะก็ได้แต่ถ้าหากว่านะครับเรายังผ่อนปกตินะใน in case เนี่ยนะฮะก็คือยังผ่อนปกติยังไม่มีการขาดงวดนะเพียงแต่คำนวณว่า ในอนาคตอันใกล้นี้จะส่งเขาไม่ได้แล้วเขาอาจจะฟ้องเรานะอย่างเงี้ย หนี้ของท่านนี่นะสัญญาหนี้ของท่านนี่ยังสมบูรณ์อยู่นะยังไม่ได้ผิดนัดไม่ได้ผิดนัดชำระไม่ได้ละเมิดต่อสัญญาอย่างนี้นะครับไม่ได้ละเมิดข้อตกลงนะครับทรัพย์สินของเราจะโอนย้ายถ่ายเทไปให้ใครไม่ผิดหรอกครับนะไม่ผิดนะครับเจ้าหนี้จะมาฟ้องเราโกงเจ้าหนี้ไม่ได้นะไม่สามารถจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากยังชำระยังปกติหนี้ยังปกติอยู่นะยังสมบูรณ์อยู่อย่างนี้นะครับท่านจะโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินขายให้ใครซื้อให้ใคร ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของของตัวลูกหนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าผิดนัดแล้วเขาทวงแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนโกงเจ้าหนี้นะครับก็เอามาฝากทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ รับฟังรับชมนะคลิปความรู้ทางกฎหมายของทนายโอนะครับจริงๆแล้วทนายโอเองก็ไม่ได้มีหน้าที่หลักๆในการทำคลิปหรืออธิบายตรงนี้เลยครับแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ของเรานะครับได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับเห็นว่าอะไรที่เป็นประโยชน์นะทนายก็พอมีเวลามีจังหวะตรงไหนก็ตามแต่ที่สามารถที่จะทำคลิปขึ้นมาบอกเล่านะแล้วก็อธิบายให้พี่น้องเราได้ฟังได้ทนายก็ยินดีนะครับอย่างนี้นะฮะนี่นั่งอยู่หน้าสนามบินดอนเมืองเลยนะครับเนี่ยจอดรถนะพอดีทำเอกสารแล้วก็ อัดคลิปเลยดีกว่าแล้วคงใช้เวลาไม่นานนะก็อัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวนำขึ้นให้กับเพื่อนๆได้รับได้รับฟังรับชมกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับกดอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดติดตามเอาไม่รู้ก็เอประโยชน์นี้ก็ท่องกันก็ท่องตามเขานะก็เพื่อที่จะได้รู้ความรู้ทางกฎหมายดีๆในคลิปต่อไปนะครับถ้ากดแชร์ได้นะสังคมเราก็จะได้รู้รายละเอียดไปด้วยกันนะครับอย่าลืมทำดีไว้ได้หนึ่งครั้งหนึ่งเรื่องนะฮะชีวิตเราดีสังคมดีครอบครัวเราก็อยู่ได้ดีเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ